ค่ะจะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาในวันนี้กัน อย่างแรกก็จะเป็น บัน อะไรอ่ะ บันอะไรนี่แหละจำไม่ได้
ขึ้น YouTube อีกแล้ว
นะคะ
บ่ได้เด้บอกให้
แล้วนี่ก็จะเป็น เบเกอร์ เบเกอร์นะคะ เบอร์เกอร์ ก็จะมี นี่เป็นบันธรรมดาบันทำปากจิ๋ว นะแล้วก็ จะเป็น นี่ นี่นะคะก็จะเป็นบัตบันอันนั้น นี่ก็จะเป็นบัตบันม่วง แล้วก็จะมี เป็น อะไรอ่ะ โทส
แก้วกาแฟไม่เอาไว้นั่นไหม
แล้วก็จะมีโดนัท แล้วก็มีอันนึงเราชอบมากเลย นี่ชอบมากนะสโล มาก แต่นี้ดูเหนียวเหนียว พอบีบแล้วมันเหนียวเหนียวอ่ะ ชอบมาก บ๊ายบายวันนี้เราก็ซื้อมาเยอะพอสมควรเยอะมาก